สวัสดีจ้าพี่น้อง น้องบีก็พอได้หน่อยเอาถ้วยไปส่งพึ่งแล้ว เอาถ้วยไปส่ง เอาแต่แล้วไปเก็บรถ มาแต่ส่งถ้วยวัดเพิ่น เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่ มื้อนี้น้องบีอาจจะได้ลงคลิปบ่หลายเด้อพี่น้องเที่ยเพิ่นดับไฟ มันจะบ่มีเน็ตให้น้องบีได้ลง เพิ่นจะดับไฟจนฮอดห้าโมงแลงพุ่น เที่ย จั่งใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นประกาศเมื่อวาน ปิดน้ำปิดไฟฮอดห้าโมงแลงว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดอิหยังบุเพิ่นสิเดินสายไฟมาหยังประมาณนี้ล่ะโอ้ มาเบิ่งแม่ทำอะไรกิน ทำอะไรกิน หมักหมู หมักหมูใส่ พริกใส่อันนี้ โอ้ ฟันปึกปึกเลย หมกหยังหมกสมองบ่ หมกสมองหมูพี่น้อง แม่เรา ล้างถ้วยให้จนหมดพี่น้อง เดี๋ยวถ้วยไปส่งเอาซึ่งเอาหยังไปส่งเขาเจ้า เก็บถ้วยเก็บของส่งเพิ่นให้มันแล้ว มื้อเช้าพอเด็กน้อยกับน้าแดงก็เอา เตียงไปส่งวัดแล้วก็ไปส่งเรือน ย่าอยู่ใกล้ๆกันนำ เลยเอาถ้วยไปส่งก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่มีหยังอีกแล้ว หมดแล้วบาดนี้ เสร็จเรียบร้อยอันนี้เหลือแต่เตียงเจ้าของ เหลือแต่เตียงเจ้าของว่างอยู่ ยังซึ่งน้องบีเจ้าซึ่งไปคืนเพิ่น เหลือซึ่งเหลือซึ่ง เจ้าซึ่งไปคืนเพิ่นอยู่ ซึ่งสองอัน อันใหญ่อันนี้อันน้อย อันน้อยนี่จักสิของผู้ใดถามเขาเจ้าเพิ่นว่าบ่แม่น ไปถามเพิ่น เหลือเหลืออีกผู้หนึ่ง เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นดีเพิ่นบ่อยู่เรือน ถามสองเจ้าแล้วแม่นบ่บ่แม่นว่าซั่น แม่เราล้างมือ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เมียนครัวเมียนหยังก็เรียบร้อย แล้วหมกสมองหมู พอแล้วแล้วงานเมื่อคืนฝนเทหึมลงมา โอ้ยสมกับเฮานี่คักๆก็เลยว่าเออแม่บ่นั่นแล้วบัดนี้เจ้ามีเรือนอยู่บ่ห่วงแล้วหั่นดอก มีปราสาทหลังบักใหญ่อยู่พุ่น สร้างเฮียนให้เราหลังมันใหญ่เลยพี่น้อง เนาะปราสาทสีเหลืองๆนั่นแหละเขาเจ้าเอิ้นถวายเฮียนให้ ให้เราอยู่ นี่ค่ะปวดขาขัดขาอยู่ ไปส่งกาแฟจักแก้วกัน ปวดหัวตึบตึบ นี่เนาะพี่น้องก็มา อัปเดตให้มึง อัปเดตให้มึง เออพริกอยู่ แล้วคันมันสุกปีนให้ในเด้อว่าซั่น เดี๋ยวให้มึงว่าเฮาเก็บของไปถึงไหนแล้ว มื้อนี้ก็ บ่ทันได้เข้าที่ปานใดแต่ว่าก็เก็บไปส่งเขาเจ้าแล้วพี่น้องก็สิเหลือประมาณอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เข้าที่ดอก พอจะเข้าที่เข้าทาง เหลือแต่ถังเพิ่นบ่ทันได้มาเอาแม่ทายถังน้ำแข็งให้แล้ว แม่ทายถังให้แล้วบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้มา แล้วแม่ก็ไปเฮ็ดงาน ถังใหญ่ถังใหญ่บ่มีหยังแล้ว น้องพิมพ์บ่ได้ไปโรงเรียนไข้ มันขึ้นมันกิ้งห่มๆก็เลยให้หยุดกินยาก่อน ติดกันน้ำเอื้อย อันนี้ถังใหญ่บ่มีหยังดอก ทายถังล้างถังให้เขาเจ้าแล้วเรียบร้อย ล้างถังให้เรียบร้อย เนาะ ไม่มีอะไร อันนี้ถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็ง เขาก็เอาลงไว้สอบหนึ่งน้ำ มื้ออื่นก็สิบ่ได้ลงพี่น้อง เนาะเพราะว่ามันยังหลาย เขาก็ลงไว้สอบหนึ่งเพิ่นบ่ได้เทสอบ เรียบร้อยแล้วเป็นจังได เรียบร้อยแล้ว ในความรู้สึก
ดีมาก
โล่งใจหลาย
ขอบใจหลาย
โล่งใจหลายพี่น้อง ขอบใจสุพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจถามบักหลายเลย กะโล่งใจแล้วเฮ็ดแล้วพอดีฝนตกเนาะเมื่อคืน เฮ็ดแล้วพอดีเลยฝนตกห้ามเรามีหม่องอยู่หม่องเซา
ใจหลายๆเด้อลูกหลานผู้ที่มาก ซอยเวียกซอยงาน
แม่น
อ่าซอยซึ่งจตุปัจจัยนำก็ขอขอบคุณหลาย
แม่น กับขอบคุณผู้พี่น้องเพิ่นมาเพาะมาโม่นำพี่น้อง
ๆมาขอมาโม่นำ
เพิ่นมาเพาะมาโม่
มีความสุขความเจริญสุขผู้สุขคนย้ายก็ไปดีแล้วบัดนี้
ไปแล้วบ่ะ ผู้ละยี่สิบผู้ละเศร้าผู้ละห้าสิบผู้ละร้อยเพิ่นมา
เออ
หลายคักพี่น้อง
หลายบ้านเมืองบ้านอื่นก็มา
หลายคน หลายคน บางหมองเฮาบ่ได้เอิ้นได้หยังเพิ่นก็มาเพิ่นรู้จักข่าวเพิ่นก็มา
มา ถึงข่าวคุณก็มา
จนนึกนึกกินจนหาบ่ทันน่ะ หมู หมูตัวหนึงนั่นนึกว่ามันเฮ็ดได้เที่ยเดียว
หมูตัวหนึ่งบ่ได้อันนั้นเลย
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดได้เที่ยเดียวหายใจก็หมดละ
เบิดแล้ว
คนหลายอีหลี
ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานที่มาอุดหนุนมาให้กำลังใจพ่อตา
หมูตัวบักใหญ่เลย แม่นบัดนี้ก็โล่งแล้วละแล้วก็สิได้ไป
ลงไปแล้ว
จำศีลเข้าพรรษา
เขาพรรษาเพิ่นละบัดนี้
นี่ ฝนบัดนี้ก็เลงฝนได้บัดนี้ ก็เลงฝนเลงหยัง
ขอบใจหลายๆลูกหลาน
ผู้มาซอยเวียกซอยงาน
อยู่ดีมีแห้งเด้ อทุกผู้ทุกคน
โอ้ ยอมรับแม่ครัวชุดนี้คักเด้อ เฮาน้องบีไปตลาดกับแม่กลับมามามึงกับเขาวเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยแหม มือมือเขาเจ้ามาตั้งบุญคุณ ปาดว่าหั่นดอกแล้วเฮาปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดไปเลยหมู่เจ้าว่าอันใดสิพอกินเฮ็ดเลยว่าซั่นเฮ็ดขึ้นเฮ็ดขึ้นบัดนี้ กลับมามามึงกับเขาวโอ้ยเพิ่นแล้วหมดแล้ว ดีคักบ่ได้จ้างเด้พี่น้องแม่ครัวนี่เพิ่นมาซอย เฮามีอันใดเฮาบอกเพิ่นเลยเฮ็ดเฮ็ดโลดหมู่เจ้าว่าอันใดพอให้เขาเจ้ากินว่าซั่นเฮ็ดเสร็จเพิ่นก็เอาโต๊ะมาตั้งเอาวางไว้ให้เลย เรียบร้อย ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นอันนี้เลย เพิ่นเฮ็ดให้จัดการให้ ปะน้องบีขอตัวไปก่อนพี่น้อง ขั้นคลิปมื้อนี้อาจจะได้ลงคลิปเดียวหรือว่าจะคลิปกะรอมึงเนาะเพราะว่าคันไฟมาเร็วน้องบีก็สิพยายามถ่ายให้มึง รอรอมึงแต่ไฟ เพราะว่าเพิ่นดับไฟฮอดห้าโมงแลงพุ่นหมดมื้อเลยล่ะเอาง่ายๆ มันจะมาในช่วงใด วันนี้ขอตัวลำลาไปก่อนพี่น้องกะกราบสวัสดีจ้า